มาดูโจทย์ในข้อที่แปดนะครับ ก็ไม่ได้ว่ายากอะไรนะฮะ แต่อยากให้คุ้นเคยกับสัญลักษณ์ของมันนะครับ น้องมาดูที่ตรงนี้ เขาให้หาตัวนี้ใช่ไหมฮะ เขาให้หาเจ้าตัวนี้มันเท่าไหร่ ก็คือหาอนุพันธ์ แล้วก็มีเลขหนึ่งอยู่ข้างในหมายความว่าไง หมายความว่าน้องต้องหาอนุพันธ์มันก่อน เมื่อหาอนุพันธ์เสร็จแล้วแทน x ด้วยอะไรเอ่ย นี่แทน x ด้วยหนึ่งลงไปนะครับ ก็คือก็ให้หาอนุพันธ์ตรงที่ x เท่ากับหนึ่งนั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะ น้องก็มาหาเลยละกันนะ ก็คือการดิฟฟังก์ชัน x นั่นเองนะครับ ดิฟกำลังตกมาข้างหน้านะ กำลังตกมาข้างหน้า อันนี้กำลังห้าก็ต้องเหลือกำลังอะไรครับ ลบไปหนึ่งเนี่ย ก็ต้องเหลือกำลังสี่ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันมีส่วนห้าอยู่ ก็ตัดกันได้ใช่ไหมฮะ มาอีกตัวหนึ่ง สองตัวนี้ก็ต้องตกมาข้างล่างมาคูณกับสามใช่ไหม ก็เป็นสองคูณกับสาม จากกำลังสองก็ต้องเหลือกำลังอะไร กำลังหนึ่งนะฮะ มันหารด้วยสองจะเห็นว่ามันตัดกันได้ไหม ตัดกันได้ อ่า มาดูตัวสุดท้าย ดิฟค่าคงที่ ดิฟสี่ออกมาเป็น เป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้มาเป็น x กำลังสี่ลบกับเท่าไหร่เอ่ย สาม เอ็กซ์ เฉยๆนะฮะ จากนั้นเนี่ยโจทย์มันต้องการอะไร อนุพันธ์ที่มี x เท่ากับหนึ่งใช่ไหม ก็คือเขาต้องการแทนค่า x ด้วยด้วยหนึ่งนั่นเองนะ ก็จะเป็นหนึ่งกำลังสี่ลบกับสามคูณกับหนึ่งออกมาเป็นลบ ลบสองนั่นเองนะครับ